สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับน้องออยอีกแล้วนะคะ ร้านเพชรแทรกเตอร์ขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เป็นวันตรุษจีนนะคะ วันนี้นะคะต้อนรับตรุษจีนน้องมีคลิปนะคะ คลิปรีวิวรถ รุ่นไหนยี่ห้อไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านของเราเช้านี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนผ่านไปผ่านมานะคะ แวะเข้ามาเลือกรถ คันที่ชอบคันที่ใช่ได้อั่งเปาเหลือกินเหลือใช้ แวะมาซื้อรถไถไปใช้งานได้นะคะ มาค่ะสำหรับวันนี้นะคะรีวิวที่น้องจะพาลูกค้าไปชมก็คือรถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที รถปีหกสองนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ จดทะเบียนใช้งานปีหกสองนะคะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ราคา สี่แสนแปดหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถผ่อนชำระได้นะคะ รายเดือน รายหกเดือน และรายปีนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันนะคะ ว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนเนาะเนี่ยลูกค้าสามารถดูตรงนี้นะคะ ยางนะคะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ยางอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดูสีกระทะล้อสีเดิมจากโรงงานนะคะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยเนาะนี่สีเดิมจากโรงงานทุกจุดทุกมุมนะคะนี่อันนี้ยางหลังเนาะยางหลังอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รถสวยๆใช้งานน้อยๆนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานนะคะ สีกระทะล้อสีเดิมทุกจุดทุกมุมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างหลังกัน ตัวนี้จะเป็นข้างหลังนะคะ ระบบต่อพ่วงข้างหลังลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ ว่าไม่เคยแกะเลยเนาะเพราะว่าจุด mark นะคะยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะ จุด mark จากโรงงานนี่ยังอยู่ทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ สมกับราคาแน่นอนนะคะ ราคานะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ที่จะได้รับไปด้วยก็คือใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังเนาะแต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะรับเป็นผานพวนหรือว่า ผานบุกเบิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่จะเข้ามาจองรถคันนี้จองน้องคันนี้นะคะ เดี๋ยวจะผิดคันเนาะเล็งไว้เลยนะคะทะเบียนต่อเต่างองูเจ็ดหนึ่งแปดเก้านะคะเล็งไว้เลยว่าทะเบียนนี้นะคะดูมาจากรีวิวใน YouTube อยากได้คันนี้นะคะ แวะเข้ามาดูได้เลยเนาะคันนี้นะคะชั่วโมงใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ คันนี้ใช้งานอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบห้าชั่วโมงนะคะเก้าร้อยเก้าสิบห้าชั่วโมงรถจดทะเบียนใช้งานปีหกสองนะคะนี่ สวยทุกจุดสวยทุกมุมนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะ อ่า ฝั่งนี้บ้างนะคะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะอยากเข้ามาดูรถนอกจากน้องคันนี้นะคะเรายังมีอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ คูโบต้ายันมานะคะเริ่มตั้งแต่ยันมาสามสิบห้าแรงนะคะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มียันมาสามสิบห้าแรงสี่สิบแรงนะคะคูโบต้าห้าสิบแรงสี่สิบเจ็ดแรงก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม หกศูนย์ เอ็ม แปดห้า มีเช่นเดียวกันนะคะ นี่ เพชรแทรกเตอร์นะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ลูกค้าท่านไหนผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ที่ร้านเลยเนาะ ระบบข้างล่างนะคะสีคันใบมีดก็สีเดิมนะคะไม่มีรอยผุรอยสนิมแม้แต่นิดเดียวนะคะ สวยขนาดนี้ไม่ซื้อจริงๆเหรอคะ มาดูรีวิวการขับเคลื่อนนะคะมาดูรีวิวการขับเคลื่อนนะคะระบบเดินหน้าถอยหลังนะคะแล้วก็ดูควันกันเลย สังเกตได้นะคะว่าเรายกหางค้างไว้นะคะแต่หางจะไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดเลยเนาะ ระบบข้างหลังไม่มีปัญหานะคะ สำหรับตัวผานนะคะสำหรับตัวผานหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นผานพวนหรือว่าจะเป็นผานบุกเบิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เนาะว่าจะเป็นผานพวนหรือผานบุกเบิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะว่า คันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันเลย เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ จุด mark รอย mark ทุกจุดออกจากโรงงานนะคะ ยังไม่มีการแกะไม่มีการรื้อใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ จุด mark ทุกจุดลูกค้าสามารถดูได้นะคะอ่าจุด mark จากโรงงานนะคะ ยังมาครบเลยเนาะอยู่ครบทุกจุดทุกมุมนะคะ นี่ เครื่องแน่นๆเกียร์ดีๆนะคะ รถสวยๆเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ของเราวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะ สามารถผ่อนได้ดาวน์ได้ หรือว่าจะซื้อสดก็ได้นะคะ สามารถออกผ่านสหกรณ์ธกสได้หมดเลยนะคะ แวะเข้ามาคุยเงื่อนไขที่ร้านได้นะคะ มารับเอกสารที่ร้านมาต่อรองราคาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะ เพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าน้องจะพาลูกค้าไปดูรถรุ่นไหนยี่ห้อไหน ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรารอพร้อมกันในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดปักตะไคร้ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ Facebook เพชรแทรกเตอร์ ตลาดรถไถมือสอง จังหวัดขอนแก่น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ